สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะครับ
สวัสดีค่ะ
พอดี
สวัสดี เอฟ ซี น้องพลอยแม่เซนค่ะ
พี่น้อง ผมมาใส่เขียวมาเบิ่งเด้อโชว์ฟัน
โอ้
หนึ่งสองอ่ะเอาแม่นตัวนี้
โอ้ พี่ฝากบอล
หยอกหยอกเอา
คอยว่ามันรู้วันผู้ชายที่โทรมาหาคอยว่าหัน
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
โอ้ ข่อยว่าค่ะ
วันนี้พี่น้องวันนี้อยู่ร้านพิซซ่านะครับ นะฮะ พอดีมาจะพาสาวมาเฮ็ดผมกันเดี๋ยวจะมาทำอะไรนะ
จะไม่ยอมไม่อย่างท่านสวยตัวเนาะ
ทำสวยไอ้เจเพชรใช่ไหมยัง
มาทำสวยต้อนรับปีใหม่
เดี๋ยวก็มารอ
ยืดผม
ไม่ยอมงอกผ้าไม่ยอม
ชมคลิปนะคะ
อ่า
งอก
เราจะมาทำสวยกัน
อยู่ประชุมก็เลยแวะมาซื้อพิซซ่าให้ไอ้ ไอ้หนุ่มสุดหล่อนะครับ
ความชีดน้ำสมวน
บอยล่ะ มาซื้อพิซซ่าให้น้องภูมิ
เพื่อนว่าชีดหลายวะหลายซ้ำเขาสื่อเพิ่มชีดเลย
มาซื้อพิซซ่าน้องภูมิพี่น้องไปไปดูพิซซ่ากันเขาทำไง
เออเดี๋ยวเบิ่งงานเด้อ ขาดไงบ่นี่
เออทำไง
ว่าเอาสองถาดไปให้ลูกน้ำถาดหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเคสองถาด
ให้น้องทีน้ำเด้อ
เออโอเคเอาลงลงสองถาดบอกเขา
เจ้าสร้างยังนั่น
ห้าไปอย่างถาดไงถาดหนึ่งเพิ่มอีกถาดหนึ่งนะครับ
เอาอีกถาดหนึ่งนะคะเอาไปสอง อันเท่าละเอียดคือกันค่ะ
นะคะ โอเคเดี๋ยวรอนะครับผม แล้วก็ไป
คือขาดไงแท้
ไปดูอยากปฏิ
แต่ซ้ำเขาสื่อหลายสี่กล่องเนี่ย
จะไปเบิ้งปฏิกิริยาของมัน
กล่องสามกล่องเนี่ย
น้องภูมิว่าจะดีใจมากแค่ไหนนะฮะ
สิไปเบิ่งสิแอบไปเบิ่งคือกันบ่เคยเห็นเพิ่นคือกัน
เออ
เพื่อนนั่นพวกกูจะไปขึ้นต้นกระเดา
โอ้
มึงอยากกิน
จะไปเก็บว่าจะเก็บผ้าดอกอายุอ่ะ
มึงอยากกินกระเดาวะ
บ่บ่ได้กินจักกะดอก
ห่วย งากระเดามันงากระเดาหวานมันบ่ได้มันปานไหนเด้อ
อืม
เกะเหรอเด้
เจ้าเจ้าอย่าขืนซะซั่น
น้ำหนักคอยแห้งมือไปสั่งโต๊ะเก็บนายของนายเลิกกันมาโดนนะก็ตาสั่ง
ติกบ้านตัวก็ว่า
วันนั้นไปฉีดยาไปน้องไปฉีดไอ้ ไปฉีดไอ้ อิหยังก็ วัคซีนอ่ะป้องกันโควิดพี่น้องแอสไพริน
โอ้
แอสไพริน
วัคซีนป้องกันโควิดค่ะเนาะบ่เต็มยศค่ะ
เออก็แอสไพรินไง
วัคซีนนั่น
เฮ้ยแม่นไฟเซอร์ป่ะ
ไฟเซอร์จ้
เออ
อ่า
ไฟเซอร์
า
ไฟเซอร์ไฟเซอร์พี่น้อง
ตั้งแต่ฉีดมานี่เซอร์ๆเลย
ไปฉีดไฟเซอร์มาวันนั้นพี่น้องอู้อาการ
ฉีดไฟ
ปวดหมอฉีดนะ
โอ้สาว
ฉีดไฟเซอร์มาเป็นยังไง
ฮะ
อะไรคะลูก
ก็ปวดง่ายจังหน่อยนะพี่น้องนะโอเคครับผมเดี๋ยวรอ
อะไรคะ อะไรคะ
เดี๋ยวรอ พิซซ่านะครับแล้วไปเจอกัน
อะไรนะลูก
บ้านคุณย่าหาน้องภูมิกันครับ โอเคครับผมเรียบร้อยพี่น้อง สามถุงนะครับ ไม่ต้องถอดนะครับ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยจ้าสามถุง เออ
อีหยัง
เออ
ได้และบ่
ไปแล้ว โอเคครับผมไปกัน
ลั่นรถเดียวกันเพิ่นบ่
เออรู้กันเบิร์ดฮาเวียนเบิร์ด โอเคผมไม่นั่งไปได้แล้วได้ตัวพิซซ่าแล้วนะครับ โอ้ยอย่างน้าเมียใคร ทำไรนะ
กำลังตัดคลิปอยู่
ฮะ ว่าวันเบื้องไรสด
บ้านี่รักตายแล้ว
เออ ไหนเขาดูดิ
ไป
สังขยา
ไปตัดได้แล้วลงแล้วมื้อเช้า
เสียบ การลงให้ลูกเพราะว่าบ่ได้ลงสองมือแล้ว
จ้ะโอเคผมไปเจอกันนะฮะเราไปหาน้องภูมิกัน ถึงบ้านแล้วจ้ะ อยู่กันนะ เด็กชายภูมิ ตามเพื่อนเด็กชายภูมิใช่
เอามาเสียแล้วแต่ว่ามาให้แม่ต่อ
เด็กชายภูมิอยู่ไหนเนาะเด็กชายภูมิ
หอดแล้วโตเป็นหอดบาทเด้เดี๋ยวห้องลูกไปลงแล้วเหรอ
<laughs>
อันนี้ห้องลูกสาวโอ้ไปใส่ถุงเดียวกัน
อยู่ไหนนะ
ไม่ถึงเดือนกันเพราะว่ามันหนาเดียวกัน
ภูมิไม่ใช่หรอเพราะนั่น ภูมิไม่ใช่หรอ <laughs> เออ เด็กชาย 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 ภูมิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไหน เข้าไป เฮ้ยไหน ดีป่ะ ฮะ
เสียงดังครับ
เดี๋ยวไปให้ พ่นแสงหน่อยพ่นแสง พ่นแสง ที่นี่ยัง มาข้างวะ ฮะ กินช่วยสวัสดีครับพี่ยังสวัสดีครับเอฟซียัง
คือการแสดงข้อเสียง
ฮะการอีกแล้วป่ะโอ้ย พี่น้องไอ้ไอ้มันเป็นคนโง่ไอ้ลูก
ไงเป็นมาเลยอ่ะเศร้ากัดได้แล้วข้อเสีย
เป็นคนโง่นี่
เป็นมาแล้วเศร้ากัดได้แล้วข้อเสียกินวัดบ้านนั่น
กันแล้วแต่เดี๋ยวมันเสือเก่า
ฮะ
อันนี้มันเสือเก่า
แม่นบ่น้อเดี๋ยวแม่สิถามยาเบิ่งเศร้ากัดแล้วบ่ข้อเสือ
ฮะเสียเก้าซื้อบอกว่า
เศร้ากัดแล้วนี่เสือตัวเก่าว่าซั่น
ฮะ
เปิดแห้งเลยเนาะผู้หนึ่ง เบิ่งคดีเดียดอยู่ผู้หนึ่งเล่น
เอ้ย
ใช่ปะ
นี่ให้ป่ะ
ให้พ่อให้พ่อที่นั่นเนี่ย พ่อมีเขียวหยังบ่ถามพ่อดู
ที่พอควรเลยบักงา บักงาบักงา
ย่าไปไส
ไปให้
งาไปลูก
ไปให้
ฮะ
ตัดอ่อย
อืม
แซ่บเบิดนั่นล่ะอ้วนเจ้าอิหยังเจ้าสิว่าแซ่บ
อืม
เอาไว้ให้ลูกกินอย่าไปแย่งลูกกิน
อืมก็
กินเบิดบ่กล่องหนึ่งนั่น
อืม ผมของพ่อของพ่อสองห้อง
แปรงฟันดู๋ดู๋เด้ออย่ากินลูกอมมันสิเขียวห่างคือพ่อ เห็นบ่เขียวพ่อห่างบ่
วันเกิดยังวันเกิด วันเกิดไอ้คือเค้กไม่เปล่าแล้ว เปล่าที่สุด
อืม
ดู
ไปเป่ากับน้องกี้
ดูเปลี่ยนเนาะ ใช่ป่ะ
ไปเป่ากับน้องกี้เนาะใกล้แม่ใกล้มาก
โอเคไอ้ปอลำละ โอเคปอลำไอ้แม็กไอ้มา ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ครับ
อืมเดี๋ยวเพื่อนเอ้ย วันไอ้วันเกิดจะไปยังไปเลี้ยงหมูอ่ะโรงเรียนบอก
เออเดี๋ยวมู
ฮะ
เดี๋ยวมู
เลี้ยงหมู เอาเอายังไปเลี้ยงหมูขนมน่ะ
อืม
บอกย่าสิ
งานแล้วงานซื้อมาให้
ฮะ
งานซื้อมาให้ทั้งหมดไงเลย
ก็ไปซื้อเค้กไปให้หมู่กิน
ย่าซื้ อย่าซื้อขนมมาให้ถุงมึงไงบ่ลูก
โอ้ มูมูกันอย่างมูทุกมือละ
คือว่าซื้อเค้กไปให้หมู่เป่านำ
โอ้ถ้าวันเกิดหมูในห้องหมูก็เลี้ยงคือกันบอก
แม่งก็เลี้ยงมูกันเลี้ยงบนห้อง
อ๋อครับผม
เลี้ยงทั้งห้องหนึ่งห้องสองห้องสาม
อ๋อครับไอ้หมูวันเกิดหมูเพิ่นในห้องหมูเพิ่นก็เลี้ยงหมูในห้องคือกันทุ่มมันได้กินคือกันว่าเพิ่นว่าว่าวันเกิดเพื่อนว่าหมูก็สิได้กินคือกันสิไปเลี้ยงหมูย่าซื้อมาให้บ่ลูก ขนมถุงมึงไงบ่
อืม โอ้
ไม่เอาไม่เอาซื้อเสือหนาวใหม่อยู่ชั้นมาอยู่
ของพุ่ม
ไม่เอาสั่งเสือหนาวให้
ป่ะ
มีรูปยังบ่จ้อย
โอ้ก็ยังว่าสิมาถ่ายคลิป
โอ้ยเออมีรูปยังงูงูกัน <laughs> พ่อพ่อพอเห็น
โอ้
เอาอยู่ป่ะ
โอ้
วันเกิดพอดีก็ละเดือนเกิดพอดี น้องกี้กับบ่ได้เป่าน้องกี้
ของกี้ว่าน่ะเป่าอยู่ไปเป่าพร้อมกันกับน้องกี้พอดี
น้องกี้บ่ได้เป่า ไอ้กี้เป่าน้ำลูกเด้อ เล่นเกมอีกแล้วบัดนี้มาหาพ่อกันอ้ายกันน้องเพราะว่าเล่นบอลเล่นเกมได้เล่นเครื่องบ่ได้นี่ก็ทำบ่ได้
ปู
โอ้เล่นห้องปู
เครื่องอัน iPhone บ่ใช้ซั้นบ่
น่ะ
อะไรพวกเลย
อ่าอ่าอ่า
มันสิตายเดะคือว่ามันชาร์จแบตไว้
คือบ่ได้เอาไม้เล่นคือบ่เล่นคือบ่ใส่ ไปยัง
ตกตกอยู่
ฮะ
ตกอยู่
มันตกบ่
อืม
ตกแตกแล้ว
เออบอ หน้าไปได้
ยาไปใส่
ว่า ว่าเรื่องอะไร เราไม่เอาเลยดูดูกับบ่มีก็ได้เอาเอาไปใส่เลย
<laughs> มักอันนี้ เอาอยู่ครับเลย
ขามันขาแห้งดกอยู่
ฮะ
ขาแห้งดกอยู่
คือว่าเก็บไว้ให้แม่แหน่
คือว่าขึ้นปีนไว้ไม่ยาว
ฮะ
ไม่ได้ปีนหรอก
คือว่าเก็บหน่วยใหญ่ไว้ให้แม่แหน่แม่สิไปดอง
ข้านบ่ ฮะ ใส่ง่ายอยู่อ่ะ
บ่มีการบ้านสมองบ่เฮ็ดการบ้าน
แล้วตั้งแต่มือตั้งแต่มือว่า
ฮะ ภาษาอังกฤษอันนี้คือยังนี่
ว่า นะ
อันนี้คือยัง ภาษาอังกฤษ ไอ้บ่นี่
อืม
อันนี้เด้
ดู
พ่อพ่อภาษาอังกฤษพ่อ
ทำอะไร
โอ้ย มาเรียนกันก็มันซุ่มอยู่เงี้ย เรียนกัน มากคักแซ่บบ่นี่ ผมซีบังไปลองเมื่อกี้เราซื้อใหม่ไปลองมากแต่ใหญ่ได้คนนี่ถ้าว่าซื้อภาษาใหม่ได้มันทุกคน
มื้อนั้นซื้อมาให้กล่องหนึ่งกินบ่อยู่ติ
คุณมาจะบอกสวัสดีครับป้าเพนหรอ
เอาไว้ป้า
เออสวัสดีครับยายเพน
แซ่บบ่ซิมึงเนี่ย โอ้ยกินเบิดบ่นอผู้เดียว
มักแท้
ฮะ อยู่ปอใดล่ะนี่ครับ
หาหรือเปล่าเนี่ยหาหรือเปล่าไม่รู้อะไร
ฮะ
ไปที่ครับ
ปสี่ อ๋ออ้ายน้องพ่อยปีหนึ่ง
เออ เขียนเรียน
น้องพ่อยอยู่ปสาม
ซ้ำกันก็ไอ้มาร์กเลยความสูง
มาก็อยู่ปสี่แมันบ่
มากอยู่ปหกแล้วแต่ว่าสูงซ้ำกัน
อ่ะหกอะเด้มาก
อ๋อสมัยเท่
มากอยู่ปหกแล้ว
อืม
สมัยเท่ไอเท่อยู่ปสี่
ยืนขึ้นแล้วลูกยืนขึ้นบ้างก่อนสูงก่อน
เทอยู่ปสี่บ่
โอ้
ยืนตรงยืนตรงก่อนยืนตรงยืนขึ้นแล้วยืนขึ้นซ้ำพอ
แม่แม่สมัยเท่ โอ้ก็สิสูงซ้ำพอตัวเนาะ
เอ๊ะ
ไอเท่ก็เพิ่นก็เตี้ยโอ้
โอ้ มันก็สูงอยู่นะปสี่นะ
เออ
เด็กน้อยก็เหมือนสูงได้กินนมเนาะ
อืม
นุ่มไหนดิ
เบิ่งดอกกี้ยังขี้เหร่ขี้เหร่กินข้าวเดียว
เออหนูกี่แหงหนูกี่แหงใหญ่เร็วอ่ะ
พวกมันต้องมากินกาแฟเอาสีมันระบาย
อ่า
มันระบายสีเลยเมื่อวานบอกภาษาอังกฤษเพิ่น
โอ้ภาษาอังกฤษได้ป่ะ
เพิ่นโห
มึงที่อะไรเสือ มึงเสือที่อะไรเป็นยังไง
หืม
เรียนที่เกียรติเพิ่น
เอองามเนาะฮะ
กัด กัดคอเสือก
กัดซื่อๆนี่
เออเรียนเกียบเนี่ย
เจ้ากัดแล้วนี่เสือเก่าเขาเขาว่า
เป็นบ่าวล่ะ
<laughs> เจ้ากัดอีหลีว่ะเบิ่งแม่โทรมาถามย่าเบิ่ง
แต่มานี่เรื่องมันแต่ว่าใส่ขาเลยมัน
ฮะ
อ้าว
เอามาใส่ขาแล้ว
แต่ต้องเรียน
เขินบ่เรื่องไหน
เอาใส่ให้หยัง
เอ้ยมาช้ามาช้าหรอวะมาช้าในห้องวะ
เอาใส่ให้หยัง
ฮะ
สาวพ่อยบ่งามเด้
มาอยู่อ่ะ
มักสาวพ่อยอยู่บ่
ผู้ใด
คือสิบ่
พูดเบิ้งไงเบิ้งลูกเบิ้งไงล่ะ
ไอ้ลูกกัน
ผู้ใด
พูดพูดเบิ้งลูกเบิ้ง
ลูกแม่เพชรนี่แหล้วนี่
เอ๊ะ ลูกป้าเพ็ญ
บอกเพ่นมาอยู่อ่ะ
มักอยู่บ่
สวยอยู่อ่ะ
บอกว่า
โอ๊ย
อย่ามาเด้อเห็นตัวจริงก็ก็สิสวยเด้
อิหยังคือบ่ก็งามปานนั้นตั่ว
มึงมาสาวได้คนนี้ มักเรียนด้วย
จากหลาสิไปพ้อกันอยู่หลาในเฟซน่ะ
เดี๋ยวย่างเรียนโอ้ย แอวย่างสิลูก มันติงไปเทมาใส่อย่างตัวย่างใส่ลูกไว้หรือเปล่า ฮะ
ขี้คร้านคือไผคือพ่อบ่
มีการได้ไหม ฮะ
คือพ่อบ่
ไปเงินได้เงินไปได้ไหมบาท
คือพ่อ
สี่สิบบาท
โอ้ยพอสี่สี่สิบบาทพี่น้องพอสี่สมัยข่อยบ่แต่
ไปหาหาพริกก็บ่เอาหรอกพริก
ห้าบาท พอไปเมืองกันหาพอไปสี่บาทเท่านี้
ขึ้นมหนึ่งสิบ่
ย่าบอกว่าพ่อจะถ้าจะลืมเงินดีเอากลับมาเอาเงิน
อ้าวพ่อลืมเงิน
ย่าบอกฟังบอกอ๋อพ่อผมมีเงินนะพ่อก็อยู่ไว้แล้วพ่อกลับไปเอาเนาะเรื่องซื้อแล้วไปเอาเงินเลยกลับไปเอาเงินอยู่บ้านเลย
แต่ว่า ตอนนี้เด็ก
เออ
เรื่องซื้อเงินบ่มีแล้วสิซื้อกินเงินบ่มีบาทหมูซื้อขนมกิน
ก็ยืมหมู่ก็ได้ตั่วเนาะ
นั่งอาปากเลยยอมได้เลยพ่อพี่บ่
เอาก็ยืมหมู่ตั่วเนาะ
ไปขอหมูกินมันเป็นส่วนไรไม่ได้หมูมาคอยกินนะ
เออมีแต่ซื้อสู่หมู่กิน
อืมนี่กันนี่เห็นปะซื้อซื้อหมูกินมาลูก
ลูกพ่อ
เงินเงินสี่สิบบาทซื้อซื้อซื้อหมูกินอยู่บ่ซื้อมือไปโรงเรียน
บอก
ฮะ หมูมาขอกินน้ำอยู่บ่ หมูมาขอกินน้ำบ่
ขออยู่กับให้อยู่แต่ว่าแต่แต่ถ้าบ่เป็นอันหมู่ถูกมังเลยว่า
โอ้มักเล่นกันว่าหมูสนิทกันยังไงบ่ อ๋อเดี๋ยวงานบ่เศร้าไห้บ่ทุกมือ
เอามัน
หมู่หมู่สนิทแต่ไม่แต่หมู่มักได้บัตรเลย
ไหนมึงนางพ่อมึงนาง นางเข้าซอยหรอวะ ซอยใครหรอวะ
มา หมู่เริ่มเท่าละ
กินยาอยู่ฮะ
หลายอยู่
กินเนี่ย ต้องกินยาไม่ต้องเป็นฝุ่นละเป็นปีฝุ่นละทั้งเศร้าปี
สี่เม็ดจะเบิดล่ะ
ใช่นั่น
กว่า โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ น่าชื่อ พิซซ่าให้น้องภูมินะครับเพราะว่า
ขอบคุณครับหรือยัง
เมื่อวานไม่ได้พาไปกินนี่เดี๋ยวจะแก้ตัวในการวันเกิดเนาะวันเกิดเดี๋ยวพาน้องกี้กับ พี่แม็กแล้วก็พี่มาร์คมาเป่าเค้กด้วยโอเคป่ะ ขอบคุณครับยังขอบคุณครับแม่ยาวยัง
เดี๋ยวแม่โทรมาถามย่าว่าเซากัดคอเสื้อแล้วบ่
อ่าวันนี้บอกตามพ่อสำหรับคลิปนี้บอกพี่น้องแนวมังกร
คิดคิดตั๋วบ่หรืออีหลี
อะไรพูด
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้
แนวมังกรแนวมังกร
อันเมืองกล่องก่อน
หันมาพี่ปิดปิดคลิปเองยายพ่อเว้า
พี่คีเองอ่าพี่คีเองสำหรับคลิปนี้
ปิดเองปิดเอง
สำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดยังอีกกด subscribe กดอย่าลืมกด
กด subscribe
subscribe ด้วย
ช่องอะไร
ช่องอะไร
โอ๊ดเยา ชาแนล
เออแล้วก็โอ๊ตยาวแฟมิลี่แฟนเพจ
รัก
เออบ่จะ
อ่ะ โอเคเจอกันใหม่ โอกาสหน้าจะมาถ่ายให้น้องผมไม่ดูอีกครับ
ครับ
ขอบคุณครับ <laughs> โอเคครับ